นับตั้งแต่มีการจัดตั้งโครงการอาหารกลางวัน ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ให้การสนับสนุนทั้งทางด้านวิชาและปัจจัยการผลิต โดยการจัดสรรงบประมาณในลักษณะเป็นเงินทุนหมุนเวียน ให้โรงเรียนดำเนินการจัดหาอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนได้รับประทาน เพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในกิจกรรม และบูรณาการสู่การจัดการเรียนรู้ ดังเช่นโรงเรียนหนองแต้วรวิทย์ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด 76 คน ปัจจุบันเปิดทำการสอน 2 ระดับ คือชั้นอนุบาลปีที่1ถึง2และชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6ซึ่งในชุมชนแห่งนี้ ผู้ปกครองของเด็กมีฐานะยากจน จึงส่งผลทำให้นักเรียนจำนวนมาก ไม่ได้รับอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการทางด้านโภชนาการ ทางโรงเรียนจะได้เริ่มวางแผนดำเนินงาน จัดหาเงินกองทุนสนับสนุน เพื่อนำมาลงทุนทำกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมของทางโรงเรียนประกอบไปด้วย การปลูกข้าวอินทรีย์ การเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา และการต่อยอดทำกิจกรรมด้านอื่นๆ เช่นการทำปุ๋ยชีวภาพ สหกรณ์ร้านค้า ให้นักเรียนนำผลผลิตที่ได้มาแปรรูปไปจำหน่าย เพื่อเป็นรายได้เสริม และประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน อีกทั้งยังส่งผลต่อการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริง ให้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
สวัสดีครับ นี่คือโรงสีข้าวจากโรงเรียนหนองแต้วรวิทย์ครับ ซึ่งได้เข้ามาจากแปลงนาของโรงเรียน เมื่อสีข้าวเสร็จแล้วเราก็นำไปไว้ที่โรงอาหาร เพื่อ หุงข้าว เป็นอาหารกลางวันให้น้องๆ ทั้งโรงเรียนหนองแต้วรวิทย์ครับ
โรงเรียนหนองแต้วรวิทย์ได้ดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้และคลินิกเทคโนโลยีขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แก่โรงเรียนในเครือข่ายและชุมชน เพื่อนักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณภาพเพียงพอ เหมาะสมต่อความต้องการของร่างกาย และมีสุขภาพอนามัยที่ดีครับ
วัตถุประสงค์ของกิจกรรมโครงการที่เราทำอยู่ อย่างเช่นการทำนา เราก็เลยต่อยอดมาเป็น ทำโรงสีข้าวไว้ในโรงเรียนเพื่อที่จะนำข้าวของโรงเรียนมาสี ให้นักเรียนรับประทาน แล้วก็ให้ผู้ปกครองที่มีข้าวอยู่ในยุ้งฉางของตัวเองเอามาสีที่โรงเรียนนะคะ โดยผู้ปกครองมาช่วยลูกหลาน แล้วก็นักเรียนก็ได้เรียนรู้จาก กิจกรรมตรงนี้ด้วยนะคะ จากกิจกรรมที่เราทำอยู่ก็ เพื่อที่จะ ให้นักเรียนลดภาวะทุพโภชนาการขาดแคลนอาหารกลางวันก็ คือลดตรงนี้ได้นะคะ